สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชมคลิปของ Bualuck หนึ่งห้าสี่นะคะ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของความรักอีกนะคะ เป็นเรื่องพลังแห่งความรัก ซึ่งเป็นประวัติชีวิตของมหาตมะคานธีมหาบุรุษของโลกนะคะ ที่อยากจะให้เห็นที่สุดก็คือ ภาพของการเดินเท้าไปเมืองเดนิสเมืองชายฝั่งของอินเดีย คานธีต้องการประท้วงอังกฤษที่ห้ามคนอินเดียเอาน้ำทะเลมาผลิตเกลือและขายเกลือ เขาเดินเท้า สองร้อยสี่สิบ ไมล์พร้อมกับผู้ร่วมอุดมการณ์ เจ็ดสิบแปด คน เดินวันละ สิบ ไมล์นาน ยี่สิบสี่ วัน ภาพที่อยากจะเห็นคือภาพวันสุดท้ายของการเดินเท้าจาก เจ็ดสิบแปด คน เดินตามเขาในวันแรก วันสุดท้ายมีคนอินเดียเดินตามมหาตมะคานธียาวเหยียดหลายไมล์ ถ้าสมัยนั้นไม่มีโดรนถ่ายภาพ ภาพจากมุมสูงที่เห็นผู้คนมากมายมหาศาลเดินตาม มหาตมะคานธีคงเป็นภาพที่งดงามอย่างยิ่ง สวยทั้งภาพ สวยทั้งพลังและภาพ พลังแห่งความรักและความศรัทธาต่อคนคนหนึ่ง การที่ทุกคนลงแรงเดินทางไกลยอมเหน็ดเหนื่อย ก็เพราะเขารักและศรัทธามาตมะคานธี เสียดายที่ผมเกิดไม่ทันที่จะเห็นภาพนี้ ผมในที่นี้ก็หมายถึงหนุ่มเมืองจันทร์ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมานะคะ เราจะได้เ, เห็นถึงพลังและความรักความศรัทธาต่อ เอ่อในเรื่องราวของเอ่อต่อไปนี้นะคะ ใครจะเห็นว่าวันหนึ่งผมจะเห็นภาพความรักและความศรัทธาของคนมากมายมหาศาลที่มีต่อคนคนหนึ่ง ซึ่งมีพลานุภาพไม่แตกต่างกันเลย ที่เมืองไทย หลังจากที่คนไทยได้รับรู้ข่าวเศร้าที่สุดในชีวิตตอนค่ำของวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถนนทุกสายก็มุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลศิริราช ไม่มีการนัดหมาย และผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร แต่รู้เพียงอย่างเดียวว่าจะต้องไปที่โรงพยาบาลศิริราช เพราะ พ่ออยู่ที่นี่ ทุกคนจะไปส่งพ่อ จากนั้นคลื่นมหาชนก็เริ่มไปจับจองพื้นที่ริมถนนตามเส้นทางที่จะขับเคลื่อนขบวนอัญเชิญพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสู่พระบรมมหาราชวัง จองพื้นที่ตั้งแต่กลางคืน ตอนเช้าคนยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ หลายคนต้องลงจากรถและเดินเท้าหลายกิโลเมตร ทั้งที่หมายกำหนดการจะเริ่มช่วงบ่ายๆ และเมื่อขบวนอัญเชิญพระบรมศพเคลื่อน ภาพความยิ่งใหญ่ที่คนไทยรักและศรัทธาพ่อของแผ่นดินก็ปรากฏขึ้น ผมไม่รู้ว่าในยุคสมัยนี้จะเป็น มีมนุษย์คนใดในโลกที่มีคนรักและศรัทธามากมายขนาดนี้หรือไม่ แค่ดูจอโทรทัศน์พลังแห่งภาพก็ทะลวงเข้ามาในใจ ยิ่งเห็นภาพคนที่เดินทางไปที่พระบรมมหาราชวังเพื่อสักการะพระบรมศพ คนที่ยืนตากแดดร้อนเปรี้ยง คนที่ยืน ยอมตากฝนที่กระหน่ำลงมาต่อแถวยาวนานหลายชั่วโมง เพียงเพื่อได้สักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพียงไม่กี่นาที แต่ไม่มีใครบ่น มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายที่ท้องสนามหลวง และรอบๆกำแพงพระบรมมหาราชวัง น้ำใจที่คนไทยมอบให้กันเป็นภาพที่งดงามยิ่ง คิดว่าคนที่จะมาคงจะหิว ก็มีอาหารมาแจก คิดว่าคนจะกระหายน้ำ ก็มีน้ำมาแจก คิดว่าคนจะเป็นลม ก็มียาดมมาแจก กลัวจะไม่มีเสื้อดำ ก็เอาเสื้อมาแจก เอาริบบิ้นมาให้ เด็กวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาบริการฟรี ภาพเหล่านี้ห่างหายจากเมืองไทยไปนาน แต่เห็นได้ที่นี่ ถ้าในหลวงรัชกาลที่เก้า มองลงจากฟากฟ้า และเห็นความรักที่คนไทยมีต่อท่าน ผมเชื่อว่าท่านคงดีใจ และภูมิใจว่าสิ่งที่ท่านทำมายาวนานไม่สูญเปล่า ผมนึกทบทวนดูแล้วว่าทำไมคนคนหนึ่งจึงสามารถเรียกความรักและความศรัทธาจากคนจำนวนมหาศาลได้ รักแบบไม่มีเงื่อนไข ศรัทธาและเชื่อมั่น เขาไม่ได้มีเวทมนต์หรือคาถาวิเศษอะไร แต่ที่คนรักและศรัทธานั้นเกิดจากผลงานที่เขาทำ ไม่ใช่ตำแหน่ง เพราะมนุษย์นั้นสัมผัสได้ถึงว่าใครทำเพื่อตัวเอง และใครทำเพื่อผู้อื่น ความรักนั้นเรามองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ด้วยว่าใครรักเรา อานันต์ปัญญารชุนขอเอ่ยนามนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยถ้า พูดไปเป็นการกระทบกระทั่งนะคะ ก็โปรดอโหสิกรรมด้วย และการพูดของแม่หมอในวันนี้ก็บางครั้งอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะแม่หมอก็อ่านไปแล้วก็บางคำมันรู้สึกว่าตื้นตัน ก็เลยทำให้คำพูดมันกลับกลายเป็น บางฟังอาจบางคำอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วย เอาต่อกันนะคะ อานันท์ท่านอานันท์ปัญญารชุนเคยให้คำจำกัดความคำว่าผู้นำว่าเป็นคนที่เดินอยู่ข้างหน้า แล้วคนอยากเดินตาม มาตบะคานธีกับในหลวงของเราจึงเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ก้าวเดินไปทางไหนก็อยากมีคนเดินตาม ผมเคยอิจฉาคนอินเดียที่มีมหาตมะคานธี แต่วันนี้ผมเชื่อว่าคนอินเดียจำนวนมากอิจฉาคนไทยที่เรามีพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นั่นคือพลังแห่งความรักและความศรัทธานะคะ ซึ่ง เราจะได้เห็นว่าพลังความรักและความศรัทธานั้นนำมาซึ่ง สิ่งที่มันยิ่งใหญ่ ในโลกแห่งความฝันฉันมีเธอแต่ในโลกแห่งความจริงฉันมีเธอ ในความฝันนั่นเป็นเพียงเพราะว่า ฉันมีเธอตลอดอยู่ในหัวใจของประชาชนชาวไทยและของประชาชนชาวอินเดียนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมามีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ ความสุขนิดนึงต่อเติมนะคะ ความสุขที่ยิ่งใหญ่เคยได้ยินคำนี้ไหมคะปราชญ์คือคนสามัญที่ลงมือทำ คนสามัญคือปราชญ์ที่ไม่ลงมือทำเป็นคำคมของสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสหรัฐประชาชนจีนครับ อยู่ในหนังสือสีจิ้นผิงยุทธศาสตร์การบริหารประเทศของสำนักพิมพ์มติชน ผมชอบประโยคนี้มากเพราะเป็นการให้คุณค่าของคนที่การลงมือทำไม่ใช่ความฉลาดหรือความเก่ง ตามปกติเวลาที่เราพูดถึงปราชญ์ เรามักจะนึกถึงความเฉลียวฉลาดเหมือนมนุษย์ทั่วไปแต่สีจิ้นผิงต้องการบอกว่าแท้จริงแล้วทุกคนในโลกนี้ล้วนเท่าเทียมกันไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นปราชญ์ไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นคนสามัญเราต่างเป็นคนเหมือนกันแต่ที่คนหนึ่งได้รับยกย่องให้เป็นปราชญ์ก็เพราะเขาลงมือทำความแตกต่างอยู่ที่ใครทำหรือไม่ทำ อย่างกรณีของตูนบอดี้สแลมเจอกันครั้งหน้าจะเรียกเขาว่าปราชญ์ตูนอีกประโยชน์หนึ่งของสีจิ้นผิงที่ชอบเดินทางร้อยลี้นับครึ่งกี่เก้าสิบ ฟังดูแล้วแปลกๆใช่ไหมครับหนึ่งร้อยลี้ครึ่งหนึ่งก็ต้องห้าสิบและทำไมจึงบอกว่านับครึ่งที่สักเก้าสิบถ้าเราคิดเป็นระยะทางครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยต้องเป็นห้าสิบแต่ในโลกของการลงแรงไม่ว่าจะเป็นการวิ่งมาราธอนหรือการทำงานช่วงหลังๆของการลงแรงเราจะเหนื่อยและท้อสิบลี้สุดท้ายจะใช้พลังกายและพลังใจเท่าๆกับเก้าสิบลี้แรกนั่นคือที่มาของคำว่า เดินทางร้อยลี้นับครึ่งที่เก้าสิบ คงสงสัยว่าอยู่ดีๆทำไมผมถึงยกคำคมทั้งสองนี้ขึ้นมา มันมีที่มาครับครั้งหนึ่งในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผมพยายามหาคำอวยพรให้แฟนหนังสือตอนแรกกะว่าจะเขียนคำอวยพรธรรมดาแบบว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอำนวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขอวยพรแบบนี้เกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับคาดว่าช่วงปีใหม่ท่านคงทำงานหนักมากเพราะใครๆก็ขอให้ท่านช่วยเพื่อไม่รบกวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเกินไปผมก็เลยคิดวิธีใหม่ หาข้อคิดดีๆมาเล่าสู่กันฟังสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ค้นข้อมูลที่บันทึกไว้ก็เจอคำคมของสีจิ้นผิงเข้า ผมเลยเปลี่ยนคำอวยพรใหม่ เริ่มจากปีใหม่แล้ว นอกเหนือจากการเปลี่ยนตัวเลขปฏิทินใหม่แล้ว เรามาตั้งเข็มทิศชีวิตกันใหม่ดีไหม อยากจะได้อะไรก็ตั้งเป้าหมายในใจ เติมพลัง เติมน้ำมันแห่งความมุ่งมั่นลงไป หาหนทางไปสู่เป้าหมายให้ได้ แล้วลงมือทำ และทุกครั้งที่ลงมือทำก็ให้ได้คิดไว้เสมอว่า เรากำลังยกระดับตัวเองครั้งใหญ่ เพราะเรากำลังเป็นปราชญ์ คิดคำของสีจิ้นผิงไว้ครับ ปราชญ์คือคนสามัญที่ลงมือทำ คนสามัญคือปราชญ์ที่ไม่ลงมือทำ และถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่ก็ให้ปลอบใจตัวเอง เดินทางร้อยลี้ นับครึ่งที่เก้าสิบ ถ้าเหนื่อยและท้อมากก็แสดงว่าเรามาถึงครึ่งทางแล้ว เก้าสิบ แล้ว อีกแค่สิบเองเท่านั้นนะครับ ดังนั้นทุกปีใหม่เราควรตั้งปณิธานเพื่อที่ว่าเราจะรักใครสักคน เพราะความรักจะทำให้ชีวิตเรานั้นมีความหมายขึ้นนะครับ หนุ่มเมืองจันทร์ขอบคุณมากสำหรับพลังแห่งความรักที่ได้บอกกล่าวเล่ามาให้กับทุกท่านผู้ชมผู้ฟัง และก็เป็นความรู้ที่ดีที่สุดคือความไม่รู้แต่อยากเรียนรู้ นั่นก็เป็นลักษณะของเอ่อการที่จะมีใครสักคนจะเข้าใจในเรื่องราวที่แม่หมอได้กล่าวไปทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวล ก็เพื่อที่จะมีคำเตือนหรือใช้สติปัญญาในการไตร่ตรองในการที่จะมี ซึ่งความรักและความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และลงมือทำและคิดเสมอว่าตัวเองนั้นเป็นคนอย่างไรนะคะ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดไปก็โปรดอโหสิกรรม และก็ให้อภัยและก็อย่าได้มีเวรกรรมซึ่งกันและกัน และก็ขอให้มีความสุขกันทุกท่านสำหรับผู้ชมผู้ฟังนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความโชคดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ